สิบ อันดับนักมวยที่ครองแชมป์โลกในรุ่นได้ครบทั้งสี่สถาบันหลัก
อันดับที่ เก้า โอเล็กซานเดอร์ อูซิก จากยูเครน แชมป์โลก สี่ สถาบัน สอง รุ่น รุ่นครุยเซอร์เวท เอาชนะคะแนนมูรัต ซากิเยฟ จากรัสเซีย และรุ่นเฮฟวีเวท เอาชนะคะแนนไทสัน ฟิวรี่ จากอังกฤษ อูซิก เป็นนักมวยรายที่ สาม ในประวัติศาสตร์ที่ครองแชมป์ครบ ทั้ง สี่ สถาบันได้ถึง สอง รุ่น
So well, and he's, he's made Gassiev look.
Off. Alexander Usyk flowing as freely as Mercury. Jabs and a left cross and a left up ringcraft.
It's the punch output. I mean, he's got, he's got beautiful punch selection. He doesn't look for power.